ในขณะที่ต่างประเทศได้เชิญคนที่ถูกปล้นอำนาจอย่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเป็นวิทยากรในมหาวิทยาลัยชื่อดังแต่กลับลงโทษรัฐบาลไทยที่เป็นฝ่ายเล่นเกมการเมืองจนได้เป็นรัฐบาลด้วยการลงโทษผ่านวีซ่าและการเดินทางไปยังต่างประเทศไม่รู้ว่าตอนนี้ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยในสายตาชาวโลกแล้วใครเป็นรัฐบาลกันแน่
นะครับข่าวการเมืองก็เป็นไงรับมือฟาร์มงูเห่าจับตา10 สส ซบกล้าทำ นะครับ เนี่ยทำไปทำมาก็มีข่าวทำนองว่าสสฝ่ายค้าน10 คนพร้อมยกมือให้รัฐบาล ก็ไม่รู้พรรคไหนนะ พรรคประชาชนหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเราเป็นสส ฝ่ายค้านไปยกมือให้รัฐบาลเนี่ยคนแบบนี้ถ้าถามผมส่วนตัวคือคนที่ทรยศกับประชาชน เพราะเราหาเสียงมาเราต้องเคารพมติพรรคเราอยู่ฝ่ายค้านก็ฝ่ายค้านไม่ใช่แบบ เป็นสสฝ่ายค้านแต่หัวใจพรรครัฐบาลอย่างเงี้ย คือคนพวกนี้นะถามผมส่วนตัวคือคนที่ทรยศกับประชาชน เราไม่ควรจะเลือกคนพวกนี้มาพอได้เป็นสสแล้วก็ไปขายตัว30 ล้าน50 ล้าน สนใจแค่เงิน เพราะเป็นสสฝ่ายค้านเนี่ยอย่างพรรคประชาชนก็อดอยากปากแห้ง ได้แต่เงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาท นะครับได้อยู่แค่นั้นนะนั่งเครื่องบินฟรี นะครับมีเอกสิทธิ์ทำผิดไม่ต้องติดคุกต้องรอหมดสมัยประชุมอะไรก็ว่าไป นะครับนี่ก็มีข่าวมาเนี่ยครับเนี่ยข่าวมาดูข่าวเมื่อกี้เนี่ยข่าวแบบนี้เป็นข่าวที่พี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าไอ้พวกนี้เราเลือกมันมานะ ก็คิดว่ามันมีอุดมการณ์เนี่ยแล้วเสร็จแล้ว เนี่ยมันมีข่าวว่าอยู่ฝ่ายค้านจะไปยกมือให้กับรัฐบาล10 คน แล้วก็จะไปซบพรรคกล้าทำก็พรรคของคุณธรรมนัส นะครับ คือถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็คนมันก็แย่หาเสียงอย่างทำอย่างนะเหมือนพรรคบางพรรคเนี่ย นะปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว จะไม่จับมือกับลุงป้อมลุงอะไรต่างๆสักพักไปไง ทั้งจับทั้งกอดทั้งจูบเลยพูดง่าย เราก็คิดดูสมัยหน้าเขาก็ต้องมาหาเสียงก็ต้องมาหลอกลวงประชาชนนี่ขนาดคำพูดยังรักษาไม่ได้พี่น้องประชาชนจะเชื่ออะไรเขาล่ะ คือการทำการเมืองแบบนี้ นะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องรู้ทันกันนี้ก็พี่น้องประชาชนคนที่มีรายได้น้อยคนรากหญ้า ติดตามข่าวอะไรอะแตงโมลำไย แตงกวา แล้วไงชมพู่ คดีผัวเมียดาราแย่งผัวแย่งเมียกัน สมมุติพี่น้องประชาชนติดตามจากข่าวพวกนี้ก็เลยไม่ได้ติดตามข่าวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมก็เลยไม่รู้ว่า นักการเมืองพวกนี้กำลังจะหลอกลวงประชาชนนะคราวที่แล้วก็หลอกลวงว่า อะไร จะปิดสวิตช์3จะปิดสวิตช์3ป จะไม่ร่วมรัฐบาลกับลุงป้อมลุงประยุทธ์อะไรต่างๆนะครับ พอหาเสียงเสร็จก็ไปจับมือกัน นะครับข้ามขั้ว นะมันคือการทรยศกับประชาชนหรือเปล่าแต่ประชาชนไม่สนใจอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแจกไปเอ้าคนละหมื่นยัดปากไหม อยากได้ไหมอยากได้ก็เขาจนเขาอยากได้เพราะนั้นเราต้องบอกพี่น้องประชาชนทุกคนว่า ต้องมีรสนิยมในการเสพสื่อต้องดูข่าวดูอะไรต่างๆที่เป็นข่าวที่มันให้ความรู้ให้ข้อคิดให้คติพี่น้องประชาชนจะได้ฉลาด เงินซื้อได้ทุกอย่างนะเห็นนะคุณสมนึกบอก พอมีเงินก็ซื้อได้ทุกอย่างนะศาลจำคุก3คดี4คดีก็ไม่ต้องไปนอนคุกละนอนชั้น14 นะครับนะนอนโรงพยาบาลมั่งนอนนั่นสังคมจะสงสัยป่วยทิพย์ป่วยจริงไม่รู้กูไม่สน นะครับ คือสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ย ติดคุกพอรู้ว่าติดคุกก็หนีคดีมากไปอยู่ต่างประเทศนะ รอขาดอายุความแล้วค่อยกลับมาเพราะอะไรเพราะเรารวยเราเป็นอดีตนายกเราเป็นอดีตรัฐมนตรี นะครับนี่คือประเทศไทยครับ นโยบายกับประชานิยมไปรักษาฟรี ทุกที่ทุกอะไรต่างๆแต่ไม่บอกประชาชนนะครับว่าเงินเราไม่มีนะ นโยบายเราก็เอาใจประชาชนไปเพราะประชาชนคนส่วนใหญ่เป็นคนยากจนก็อยากรักษาฟรี นะครับแต่ลืมไปว่า เราไม่มีตังค์ไม่มีเงินจ้างหมอหมอคนหนึ่งดูแลประชาชนคนไข้ 7,000 คน นะครับจริงๆมันต้องหมอคนหนึ่งคนไข้ก็ประมาณไม่เกิน1,000ตอนนี้มี 7,000 คนครับ เงินซื้อยาเราก็ไม่มี นะเงินจ้างหมอก็ไม่มีเงินซื้อยาเงินซื้อยาก็ไม่มีแถมยังมีการทุจริตยาในโรงพยาบาลทหารแห่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ยังไงเงินจ้างพยาบาลก็ไม่มี เงินสร้างโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ก็ไม่มี นะครับถ้าโรงพยาบาลไหนที่เป็นของรัฐถ้าอยากจะดีหน่อยก็ต้องไปรับบริจาค อันนี้คือความจริงแต่เราทำไมไม่บอกประชาชนนะบอกประชาชนนี่ว่าเนี่ยนโยบายประชานิยมต่างๆรักษาฟรีทุกที่ทุกทางเนี่ย แต่รัฐบาลไม่มีตังค์เราไม่ได้รวยเหมือนกับ สวีเดนเดนมาร์ก สิงคโปร์ญี่ปุ่น นะครับแต่เราบอกไม่หมดไงแต่คนจนก็ชอบดีรักษาฟรีทุกวันนี้คุณภาพการรักษาก็ต่ำเตี้ยไปเรื่อยๆต่ำเตี้ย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 ไปเรื่อยๆจะถอนฟันทีรอไป8 ปี ต้องมาประจานผ่านสื่อดังจนถึงจะได้ถอนฟัน นะครับคุณภาพยาอะไรต่างๆก็ลดลงหมอก็ลดลงระยะเวลาในดูแลคนไข้จาก30 นาทีก็เหลือสัก5 นาทีบางคน นะจนคนไข้ต้องตบหน้าต่อยหน้าพยาบาล นะครับ นะครับ อันนี้คือความจริงไม่เชื่อลองไปดูเนี่ยและคลินิกต่างๆเนี่ยในกรุงเทพต่างจังหวัดไปดูเดี๋ยวนี้ต้องรักษาฟรีบัตรทอง ถ้าไม่มีรักษาฟรีคนก็ไม่เข้าผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นหมอไปแล้วไม่เชื่อลองไปถามดูนะครับ ผมไปถามมาแล้วผมไม่ใช่ดูดีๆพูดนะไปดูนี่ นะครับ นะฮะนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นรัฐบาลก็คิดดูว่า มันยังไงทุกวันนี้ความไม่สอดคล้องอะไรต่าง นะครับ นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะจะได้รู้ความจริงอ่ะ นะลองไปตามคลินิกบัตรทองบัตรอะไรดูเลยคลินิกเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพในอะไรต่างๆที่ผมถามมานะเพื่อนผมเป็นเจ้าของคลินิกเป็นหมอเขาบอกเนี่ยต้องมีบัตรทองถ้าไม่มีคนไม่เข้าเลย เพราะว่าคนทุกคนก็คิดว่ารักษาฟรีรักษาฟรี แล้วก็คลินิกเนี่ยพวกนี้กว่าจะได้รับเงินจากรัฐบาลนานครับ นานนะครับปัญหาการเบิกจ่ายเนี่ยยังไม่ได้รวดเร็ว นะเข้าใจนะครับ นะฮะ นะครับ สงสารคนจนบ้างนะคะสงสารครับแต่กำลังอธิบายว่า เราไปออกนโยบายอะไรเยอะๆเนี่ยเรามีตังค์หรือเปล่า นะครับเราก็ต้องไปเจียดงบประมาณมานะครับ นะอันนี้เล่าให้ฟังนะอันนี้ผมพูดความจริงนะ ใครจะเห็นต่างอะไรก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรนี่เล่าให้ฟังคนเห็นต่าง นะครับ เอาใจพม่ามากเกินไปรักษาฟรีที่จังหวัด อะไรเนี่ยนะไอ้นะเยอะแยะไปหมดเลย นะครับรักษาฟรีรักษาฟรีตอนนี้ก็ต้องคือรัฐบาลต้องไปคิดดูว่า มันควรจะให้ประชาชนร่วมจ่ายไหม นะครับไม่ใช่ฟรีหมดทุกอย่างนะคือบางคนเนี่ยคนจนบางทีเขาก็มีตังค์จ่าย นะมันจะได้มีเงินมาบริหารโครงการ นะครับเนี่ยใครคิดไปก็เป็นไง ใครคิดเรื่องพวกนี้ปุ๊บก็โดนทัวร์ลง นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะ มีอะไรต่อไปครับ เตือนภัยผู้ปกครองช่วงปิดเทอมให้ดูแลบุตรหลานดีๆที่จังหวัดภูเก็ตเกิดเหตุเด็กชายอายุ8 ขวบ วิดถูกชายชาวต่างชาติพาตัวไปขณะที่แม่กำลังซื้อของเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนพาลูกไปเนี่ย จะมีการลักพาตัวเด็กไม่รู้มันจะเอาไปทำอะไร แต่เดี๋ยวนี้ล่าสุดที่ผมติดตามข่าวมาเมื่อ 2-3 วันนี้ เอาเด็กไปขอทานนะครับอายุไม่เกิน12 ขวบ เช่าเด็กวันละ60 บาทนะเอาไปขอทานครับพี่น้องประชาชนต้องดูนะครับบางคนมีลูกมีหลานก็ปล่อยวิ่งเล่นไปห้างก็ไป โดนจับตัวไปนะครับ เอาไปทรมานไปขอทานนะครับ วันได้1,000 กว่าลงทุน60 บาทเองจ่ายค่าจ้างให้เด็ก60 บาท ไปดูข่าวดูอะไรบ้างมาเนี่ยข่าวพวกนี้นะ น่ากลัวนะเนี่ยในข่าวล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่นาทีเนี่ย นะครับ ล่าสุดครับนะรายงานข่าวนะฮะคนไทยเกือบ 40% เป็นหนี้ในระบบ เฉลี่ยคนละ 100,000 บาท แม้เกษียณแล้วก็ยังเป็นหนี้โดยมากกว่า 10% เป็นหนี้เสียเห็นนะคนเป็นหนี้เสียก็คือไม่มีเงินจ่ายเพราะเกิน60แล้วก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ 40% เป็นหนี้ในระบบ คนละแสน บางคนทั้งชีวิตไม่เคยเสียภาษีรอรับสวัสดิการรัฐอย่างเดียวใช่ถูกต้องครับ รัฐบาลก็ต้องเข้าไปดูแลเมื่อเช้ามีคนหนึ่งเป็นเชฟ เอะอะโวยวายเลย เขาบอกว่าตอนจนไม่มีใครเลยพอรวยปุ๊บก็สรรพากรมารีดภาษีไปเป็นล้าน นะครับเห็นคนทัวร์ลงฮะ ทำธุรกิจมาดังนะครับดังทางโซเชียล แล้วไม่เสียภาษีโดนย้อนหลังไปล้านกว่าก็สมควรแล้วครับ คือเรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีอย่างเนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับอย่างที่ คุณอะไรเขาบอกเนี่ย คุณโจเนี่ยเขาพูดเนี่ยทั้งชีวิตไม่เคยเสียภาษีเลยจริงนะ ผมนี่เสียภาษีตั้งแต่เรียนหนังสือจบมาเป็นลูกจ้างก็เสียภาษีเป็นกรรมการบริษัทก็เสียภาษีมาทุกวันนี้ทำธุรกิจก็เสียภาษีไปรับจ้างทำเสียภาษีแต่มีหลายคนครับ ที่ฟังรายการผมเนี่ยบางคนยังไม่เคยเสียภาษีเลย นะครับเนี่ยไปทำอะไรเชฟอะไรที่ดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ย โวยวายใหญ่เลยอยู่ดีๆก็เสียภาษีตอนกูจนไม่เห็นมา พอกูรวยมาเก็บภาษีย้อนหลังก็สมควรแล้ว ก็เองทำจนรวยเลยเองขายของขายอะไรทางโซเชียลดังเลยเองไม่เคยเสียภาษีสรรพากรก็ต้องไปรีดภาษีก็ถูกแล้ว นะครับ นะครับ เนี่ยขี้เกียจเอ่ยชื่อเนี่ยเชฟจุดๆๆเนี่ยครับเนี่ยถูกต้องเลยผมขี้เกียจเอ่ยชื่อเขา ทำจนรวยไม่เคยเสียภาษีโดนสรรพากรไปล้านกว่าจะมาเอะอะโวยวายอะไรทำจนรวยเลยอย่าไปเอาเปรียบสังคมกันเยอะ ไม่อยากเอ่ยชื่อ ไอเดียดีก็ต้องเสียภาษีดิ ผมเสียทุกเดือน นี่เขาบอกอะไรแถวยุโรปใครไม่เสียภาษีจะทำธุรกิจอะไรยุ่งยากมากเพราะไม่เสียภาษีใช่ต้องเป็นคนที่มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมผมโดนหมด ไปออกรายการทีวีไปเป็นที่ปรึกษาอะไรมาปุ๊บก็ต้องโดนหักภาษีนะที่จ่ายโดนหมดทุกบาททุกตังค์ นะครับ เข้าใจนะ นะครับ นะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ นะ มีอะไรครับ รถตู้นะครับใหม่พัชรีเสียหลักตกร่องกลางถนนเนี่ยวันๆเนี่ยมีแต่เรื่องพวกนี้ข่าวอุบัติเหตุเนี่ยขับกันช้าๆหน่อยนะ ขับกันช้าๆหน่อยครับ นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะ ครับพระราม2เป็นไง นะครับพระราม2นะครับคานถล่ม นะตอนนี้ล่าสุด6 นาทีที่ผ่านมารายงานข่าว นะครับเสียชีวิตเพิ่มจากเดิม5เป็น6แล้วครับ ระบาดเจ็บอีกเยอะแยะฮะถามว่าใครต้องรับผิดชอบไม่มีแล้วครับ เหตุสุดวิสัยทุกรู ในแง่กฎหมายนะครับว่าเหตุสุดวิสัยคือไม่ต้องรับผิดชอบเลย นะไม่ต้องรับผิดชอบทางแพ่ง เขาเขียนไว้ชัดมาตรา437ก็เขียนไว้ชัด นะถ้าการกระทำละเมิดเนี่ยเกิดจากเหตุสุดวิสัยก็ไม่ต้องรับผิดไง มาตรา8เหตุสุดวิสัยคืออะไร นะถึงแม้เราพยายามจะป้องกันตามสมควรแล้วมันก็ยังเกิดเรียกว่าเหตุสุดวิสัย พี่น้องประชาชนต้องเข้าไปดูนะเข้าไปศึกษาหาความรู้ไปดูใน Google <coughs> พิมพ์คำว่าเหตุสุดวิสัยหมายถึงมาตรา8ก็เห็นมีข่าวมาโอ้ดูแล้วมันน่าจะเป็นเหตุสุดวิสัย นะครับถ้าเหตุสุดวิสัยก็ตายฟรี ตายเหมือนแมวตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเหตุสุดวิสัยก็จบไม่ต้องรับผิดไงเพราะกฎหมายเขาบอกแล้วทางแพ่ง นะ นะเหตุสุดวิสัยก็ไม่ต้องรับผิด จบเรียบร้อยโรงเรียนจีน ตำรวจก็ไม่ต้องทำคดีแล้วจบเพราะมันเหตุสุดวิสัยไม่มีใครผิดนะไม่มีใครประมาทไม่มีใครจงใจแล้วครับ ตายฟรีจบ นะ ถ้าตรวจสอบและเหตุสุดวิสัยทุกครั้งสะพานถล่มเครนถล่ม แม่งก็ถล่มตลอดอ่ะพอถล่มปุ๊บก็เอาวิศวกรรมไปตรวจไปพอตรวจเสร็จก็เหตุสุดวิสัยทุกรู้นะครับ แม่งก็ถล่มแล้วถล่มอีกไม่ต้องใครต้องรับผิดชอบไม่เห็นมีใครแม่งติดคุกอ่ะ ก็ผมไปอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกมีใครติดคุกไหมสะพานถล่มเครนถล่ม นะแผ่นปูนร่วงลงมาทับรถคนตายไม่ว่าจะตายกี่ศพช่างแม่งเตอะ มีใครต้องติดคุกไหม มีใครต้องติดคุกอะไรไม่มีเหตุสุดวิสัยเขาไม่ได้ตั้งใจ เขารู้เท่าไม่ถึงการเขาไม่ได้ประมาทเขาทำเต็มที่แล้ว นะ เกิดจากแบบนั้นแบบนี้เกิดจากดินเกิดจากลมฟ้าอากาศเกิดจากนั่นจากนี่เขาทำเต็มที่แล้วเขาไม่ได้เจตนา จบเหตุสุดวิสัยก็แม่งก็ถล่มถล่มถล่มพระราม2นี่แม่งตายไปกี่ศพแล้วยังไม่รู้นะพี่น้องครับ นี่ผมคุยแบบสบายๆในวันหยุดนะพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่า บ้านเมืองเรา บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ก็มันเหตุสุดวิสัยตึกถล่มคานถล่มสะพานอะไรต่างๆนะ ถนนยุบก็เหตุสุดวิสัยวิ่งวิ่งไปแม่งก็ ยุบ นะเราดูข่าวเมื่อ2 วันในจังหวัดไหนก็ไม่รู้เดินเดินมาฟุตบาท ยุบ มีคนต้องรับผิดชอบไหมอ๋อไม่หรอกเหตุสุดวิสัยอาจจะเกี่ยวกับดิน นะดินอ่อนอะไรต่างๆไม่เกี่ยวเขาก่อสร้างดีครับทำตามแบบหมดวิศวกรควบคุมตรวจงานเรียบร้อยครับถนนยุบ รถตกลงไป เสียหายคนเดินเดินมายุบ นะเดินเดินมาเจอฝาท่อ แต่ปรากฏแม่งไม่ได้ติดฝาท่อเดินลงไปตกไปในฝาท่อ ตาย เราดูข่าวไหมเดินตกฝาท่อตายอ๋อเหตุสุดวิสัย หรือไม่ก็เป็นความผิดของ ผู้ตายเองเดินไม่ระวังเสือกเดินตกฝาท่อไป นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมเราเดินเดินมาแม่ง ไม่ปิดฝาท่อ นะพอนักข่าวไปสัมภาษณ์นะทำไมพวกเองไม่ปิดฝาท่อวะเจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าที่บอกว่าโอ้นะมีโจรขโมยฝาท่อไป นะครับนะพอโจรขโมยไปเนี่ยเราก็เลย ยังไม่ได้เอามาปิด นะเราเพิ่งทราบ เพราะนั้นเป็นไงเหตุสุดวิสัยจุกรู ตายฟรีเจ็บฟรีส่วนในบริษัทผู้รับเหมาก็รับก่อสร้างทาง สะพานลอย นะครับสะพานพระราม2สะพานยกระดับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทของนักการเมืองทั้งนั้นน่ะ บริษัทกระจอกงอกง่อยจะไม่ได้รับงานจากการทางพิเศษไม่มีเราต้องบริษัทใหญ่นักการเมืองทั้งนั้นเนี่ย นักการเมืองพวกนี้ก็1ออกหน้า2อยู่ข้างหลัง3นอมินี4ญาติพี่น้อง หัวคะแนน นะ เป็นผู้รับเหมารับงานกับการทางกับกระทรวงคมนาคม นะครับ มีคนเจ็บคนตายเนี่ยก็ยังไม่โดนอะไร ขึ้นบัญชีดำ ห้ามทำธุรกิจกับหน่วยงานของรัฐมีกรมบัญชีกลางมีอะไรต่างเนี่ย นะเขาว่าไงกระทรวงคมนาคมว่าไงเนี่ยดูเนี่ยโอ้โหสะพานถล่มคนตายไป6 ศพแล้ว ควรจะเป็นผู้รับเหมาให้กับกระทรวงคมนาคมการทางพิเศษหน่วยงานของรัฐไหม นะครับ ถ้ายังเป็นอยู่ก็ต่อไปมันก็มีเรื่องมาแล้วก็ไม่ต้องรับผิด ตำรวจจะดำเนินคดีอะไรใครได้ไหมเพราะแต่ละคนก็เส้นใหญ่เส้นโตทั้งนั้นเนี่ย ทั้งเส้นใหญ่ทั้งมีพรรคมีพวกมีเงินมีอะไรเนี่ยมันจะสามารถที่จะไปดำเนินคดีกับใครได้ไหม นะครับ มันจะดำเนินคดีอะไรใครได้ไหมถ้าดำเนินคดีไม่ได้เนี่ย นะคนก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง จริงไหมครับพี่น้องครับอันนี้ก็ให้ความรู้นะเนี่ยเราเห็นมีข่าวบอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้ศพละล้าน โอ้โห ตายอย่างน่าอนาถได้ศพละล้านผมยังมองนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยศพหนึ่งเนี่ย น่าจะได้สัก5 ล้าน10 ล้านผมดูแล้วเห็นมีพม่า2 คน นะครับคนไทย3นะมีวิศวกรด้วยนะผมคิดว่ามันน่าจะได้สักศพ โอ้ศพละล้านนี่ผมว่ามันน้อยไปนะ ตายอย่างทรมานนะเนี่ย เคนทับตายอ่ะ ไม่มีโอกาสได้สั่งลาลูกเมียเลย นะครับ ไม่ได้สั่งลาเลยนะเนี่ยคนงานพวกเนี้ย ไปแบบไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นะไม่ได้ลาลูกลาเมียเลยอะ พี่น้องว่าไงอะ ได้ล้านเดียวผมว่าอย่างน้อยสัก5 ล้าน10 ล้านนี่กำลังดี นะครับถ้าล้านเดียวผมว่ามันจะน้อยไปนะ เนี่ยน่าสงสารเนี่ยคุณตุ๊กบอกนะ นะครับ นี่เราคิดดูนะเราชีวิตเราในคนงานเนี่ยมันชีวิตมัน ทำไมคุณค่าน้อยจัง เพราะคนจนเนี่ย นะครับ นะครับ นี่แหละครับแรงงานเดินหน้าปฏิรูปประกันสังคมยืนยันดูแลผู้ประกันตนบริหารกองทุน ยั่งยืนทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นะครับ โฆษกกระทรวงแรงงานบอกนะ ว่า เดินหน้าปฏิรูปประกันสังคมเนี่ยสสลักษณกเนี่ยเขาออกมาแฉเนี่ยแม่งได้ใจประชาชนเลยอายุแค่ประมาณ30ลักษณกสสพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยสุดยอด อายุแค่ประมาณ30เนี่ยเขาทำหน้าที่ของน้องน้องทำได้หน้าที่ได้ดีมากสมกับที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นฝ่ายค้านแท้ๆแล้วเป็นสสตัวเล็กๆอายุก็แค่ประมาณสัก30น้องทำหน้าที่ได้ทำให้คนตื่นตัวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกองทุนประกันสังคมว่าเอาเงินผู้ประกันตนไปทำอะไร แรงงานทั้งนั้นนะครับผู้ใช้แรงงาน นะครับคนที่ต้องเอาเงินของเขาไม่ใช่เงินภาษีนะ เอาไปทำอะไรไปซื้อตึกราคา 7,000 8,000 ล้านเนี่ย เคยแจ้งเคยอะไรให้กับผู้ประกันตนทราบไหม นะครับเนี่ยนะเอาเงินไปดูงานต่างประเทศไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างไปลงทุนเนี่ยโอ้โหเงินของผู้ประกันตนนะ เท่าไหร่14 ล้านคนหรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณเท่าไหร่ครับ เนี่ยนะ เนี่ยเรื่องแบบนี้ข่าวแบบนี้ต้องนำเสนอแบบเกาะติดเพราะเป็นข่าวที่กระทบกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนต้องดูข่าวพวกนี้เยอะๆนะครับ นะครับ นะครับนี่แหละครับนี่มีข่าวมาเนี่ยโฆษกแรงงานบอกจะปฏิรูปประกันสังคมถ้าไม่มีคนออกมาด่านี่จะปฏิรูปไหม สังคมไทยมันกลายเป็นขับเคลื่อนด้วยการด่า การประจานการอะไรต่างๆเหมือนเวลามีไปแจ้งความเนี้ย คดีแม่งช้าชิบหายเลยแต่พอบอกไปโอ้โหไปหาคนดังออกรายการดังแล้วก็ด่าเช้ากลางวันเย็นเนี่ยโอ้โหความคืบหน้าแม่งทุกวันเนี่ย นะครับแต่ถ้าคดีไหนไม่มีการด่าไม่อะไรโอ้โหคดีแจ้งความแล้วไม่มีความคืบหน้าเลยอันนี้คือสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้นะแจ้งความเสร็จก็ไม่ไปดูที่เกิดเหตุบ้าง กล้องวงจรปิดก็ให้ ชาวบ้านไปหามาอะไรต่างนะแต่พอมีคนด่าเร็วเลยมันกลายเป็นว่าหน่วยงานของรัฐขับเคลื่อนด้วยการด่า นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพูดกันทุกวันนะ เจ้าที่เขาได้เป็นไง จะได้กระตือรือร้น มีจิตวิญญาณในการเป็นที่พึ่งของประชาชน
Music.